เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเอื้อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา
มีคำถามถึงท่านหลายข้อเลย
ครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงตอบคำถามเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ของท่าน นายกศรีชังนะครับ ขยะนี่เห็นด้วยนะที่จะต้องมีการกำหนดค่าธรรมเนียมนะครับนะเรื่องของขยะนะนี่ก็จะรับไปประสานให้นะแต่ว่า ในเรื่องของ เจ้าท่านะมีสองเรื่องนะจะรับไปประสานให้ เรื่องของ การดำเนินการเรื่องขยะเนี่ยนะครับเมื่อกี้นี่ที่ผมบอกว่าเรื่องของขยะกบฝังเนี่ยเป็นการยกตัวอย่างนั่นเองนะคือการกำจัดขยะเนี่ยมันมีหลากหลายเหลือเกินมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากนะไม่ว่าจะบด เอาทำขยะเป็นแท่งทำให้เป็นเชื้อเพลิงก็สามารถทำได้เป็นปุ๋ยหมักก็ได้เอาไปเผาและเกิดพลังงานมันหลากหลายรูปแบบ เพียงแต่ว่าขณะนี้เราจะดำเนินการในรูปแบบใด แล้วไม่มีค่าใช้จ่ายก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับคราวนี้ ท่านพูดถึงกระบวนการในการของงบประมาณนะของในส่วนของ การกำจัดขยะนะครับก็ อยากจะเรียนว่า เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย ทางกรมส่งเสริมเองเนี่ยเราก็ รับคำขอจากองค์กรท้องถิ่น ในการที่จะไปดำเนินการเรื่องของการกำจัดขยะนะครับนะเรื่องของการไปซื้อที่ดินซื้อแล้วก็ไปดำเนินการก่อสร้างเตาเผาบ้างนะครับหรือว่าไปดำเนินการเรื่องการกลบฝัง แต่ก็ปรากฏว่าอันนี้เนี่ยมีประเด็นข้อกฎหมายขึ้นมานะครับนะเพราะว่าเราไปขัดต่อพรบส่งเสริมสิ่งแวดล้อมปี 35 นะครับนะเพราะว่าในตัวพรบเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่า ให้สำนักนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะแล้วสผ.เนี่ย เป็นหน่วยงานเดียวที่จะทำการตั้งงบประมาณเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการขยะนะก็เรื่องนี้ท้ายที่สุดเนี่ยได้มีการหารือไปถึงกฤษฎีกาแล้ว และกฤษฎีกาก็ได้วินิจฉัยชัดเจนแล้วว่า กรมส่งเสริมเองเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเองไม่สามารถตั้งงบประมาณในส่วนนี้ได้นะครับนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยสผ.เป็นหน่วยงานตั้งนะครับคราวนี้ผมเข้าใจว่า ขณะนี้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับถ้าท่านจะมีแผนงานโครงการที่เกี่ยวเรื่องขยะเนี่ย ท่านคงจะต้อง ดำเนินการผ่านจังหวัดขึ้นมานะครับ ท่านจะต้องไป บรรจุเข้าไปในแผนปฏิบัติการสิ่งแวดล้อม ของจังหวัด โดยมีทสจ.เป็นเจ้าของเรื่องนะแล้วก็ส่งเข้ามาที่ ทางกระทรวงทรัพย์นะเพื่อจะพิจารณาว่าในส่วนของโครงการของท่านเนี่ยจะได้รับการจัดสรรยังไงหรือว่าจะสามารถที่จะไปเอาเงินจากกองทุนสิ่งแวดล้อม นะอันนี้ก็เป็นเรื่องทางที่ทางคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจะพิจารณานะครับนะมันก็บอกช่องทางในเรื่องของการของงบประมาณในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับ ก็เข้าใจว่าจะพยายามตอบคำถามเร็วๆของท่าน นายกศรีชังนะครับทีนี้ในส่วนของที่เหลือเนี่ยผมเข้าใจว่าเราก็จะมาพูดในส่วนที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ
เอาระยะข้างหน้าสั้นๆนะฮะ งบปี58นะฮะงบปี58เนี่ย ก็ ไม่ ในการทำผมเข้าใจว่าขณะนี้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยอยู่ในช่วงของตามปฏิทินงบประมาณนะครับเป็นช่วงของการประมาณการรายรับ เพื่อจัดทำงบประมาณของปี58นะครับ รายรับที่ขณะนี้มีหนังสือซักซ้อมลงไปแล้วนะครับนะ รายรับของท่านเนี่ยในปี58เนี่ยก็ไม่น่าน้อยกว่าในปี57นะครับ ในปี557ปีนี้ปีปัจจุบันเนี่ย ของเราอยู่ที่ 27.37 นะเทียบกับรายได้สุทธิรัฐบาลแต่ว่าในปี58เนี่ยเข้าใจว่าตัวเลขที่ออกมา อยู่ที่ 27.8% มากกว่า นะมากกว่าแต่ว่า วงเงินไส้ในเนี่ยต้องไปดูเพราะฉะนั้นในการทำประมาณการรายรับก็ยังยึดหลักของปีที่ผ่านมาได้นะครับนะส่วนในรายการรายละเอียดเนี่ยก็จะมีเรื่องของที่ให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของการบูรณาการนะเพราะ ผมเข้าใจว่าขณะนี้ก็เป็นหน้าที่ของทางผู้การจังหวัด จะต้องเชิญท่าน นายกองค์กรท้องถิ่นทั้งจังหวัดนะครับ ไปหารือในเรื่องของการบูรณาการ งบของทุกภาคส่วนในจังหวัด เพราะนี้ถือว่าเป็นนโยบายแล้วว่าในการใช้จ่ายงบประมาณในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะต้องให้มีการบูรณาการกัน นะฮะระหว่างในส่วนของงบของจังหวัดเองซึ่งงบของจังหวัดเองเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับซึ่งขณะนี้ทุกจังหวัดเนี่ยทราบแล้วว่ากรอบวงเงินคำขอของตัวเองเนี่ยมีแผนงานโครงการอะไรบ้างนะฮะตัวนี้เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผู้การจังหวัดจะต้องนำกรอบตัวนั้นเนี่ยมาพูดคุยกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในการทำข้อบัญญัติดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการให้สอดรับ กับคำของงบประมาณของจังหวัด อันนี้เป็นการประสาน งบประมาณแผนปีนะครับนะซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยถ้าท่านจำได้ ทางกระทรวงมหาดไทยได้เคยประสาน ให้อบจ.เป็นเจ้าภาพ ในเรื่องของการจัดทำยุทธศาสตร์3ปีปี58ถึงปี60ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะ ให้อบจ.เป็นเจ้าภาพและก็เชิญองค์กรท้องถิ่นทั้งจังหวัด และทุกภาคส่วนทั้งจังหวัด ตลอดจนผู้การจังหวัด ไปพูดคุยที่จะบูรณาการในการจัดทำยุทธศาสตร์จังหวัด ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น3ปี อันนี้ทำไปเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บูรณาการแผนขององค์กรท้องถิ่น ให้สอดรับกับแผนของจังหวัด เมื่อปีที่แล้วเราทำแผนไปแล้วนะครับแผนนี้มีระยะเวลาครอบคลุม3ปี แต่ที่จะทำต่อไปโดยหนังสือสั่งการของกระทรวงเนี่ย ให้จังหวัดไปบูรณาการ การจัดทำงบประมาณกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ฝากท่านด้วยนะครับว่าเข้าใจว่าเมื่อท่านเดินทางกลับไปแล้วเนี่ยทางผู้การจังหวัดอาจจะเชิญ ท่านนายกองค์กรท้องถิ่นนะทั้งจังหวัดร่วมกันหารือ แล้วก็มาคุยถึงการจัดทำงบประมาณให้สอดรับกันนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นตัวชี้แจงในเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของงบประมาณก็นำเรียนไปแล้วว่า แนวโน้ม คือไส้ในเนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่ก็ยังเชื่อว่า เงินอุดหนุนทั่วไปปี58น่าจะมากกว่า นะของปี 5557 คือปัจจุบันนะครับนะ แล้วก็ เบื้องต้นในขณะนี้เนี่ย เงินเฉพาะกิจเมื่อกี้มีคำถามขึ้นมานะครับบอกว่า องค์กรท้องถิ่นก็มีภาระเยอะ ไม่อยากให้มีเงินเฉพาะกิจตามนโยบายมากนะผมเข้าใจว่าเงินเฉพาะกิจบางตัวซึ่งในอดีตมีเนี่ยปี58อาจจะไม่มีแล้ว นะครับนะอันนี้ก็ต้องรอเห็นไส้ในก่อนนะครับแต่ว่าแนวโน้มก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของเงินเฉพาะกิจนะครับนะแต่ ก็ต้องติดตามดูนะครับอันนี้ก็ในส่วนของงบประมาณนะครับ นี้ไม่มีในส่วนอื่นนะครับที่อยากจะนำเรียนนะครับในเรื่องของ โครงการ ของทางกรมเองนะครับนะซึ่งผมว่าในระยะยาวเนี่ย จะมีส่วนช่วย ท่านผู้บริหารนะครับในการที่จะ กำกับดูแล การใช้จ่ายเม็ดเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็คงฝากท่านผู้บริหารไปดูก็คือโครงการ ขอใช้ภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษมาตลอดก็คือ ELIS คือ ELIS เนี่ยในภาพเนี่ยนะครับที่อธิบายง่ายๆก็คือว่า เป็นการจัดทำระบบการคลังอิเล็กทรอนิกส์นะก็คือเขาไปเชื่อมระบบ งบประมาณอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ e-budgeting กับ e-procurement ก็คือระบบจัดซื้อจัดจ้างโดยระบบอิเล็กทรอนิกส์ กับระบบ e-accounting ก็คือระบบของบัญชีเข้าด้วยกัน3ระบบเนี่ยไปเชื่อมเข้าด้วยกัน ขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงที่เราขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการ คีย์ระบบ e-budgeting ก็คือท่านต้องคีย์ระบบ ตัวข้อบัญญัติเทศบัญญัติของท่าน ลงไปในโปรแกรมซึ่งโปรแกรมนี้ทำมานานแล้วท่านนะเพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถคีย์ข้อมูลซึ่งเป็นภาคของรายจ่าย ลงไปในตัวโปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต่อไปคือปีนี้เนี่ยจากการตรวจสอบใน 7,851 แห่งเนี่ย ขณะนี้เราค่อนข้างจะดีใจว่ามีองค์กรท้องถิ่นประมาณเกือบ 7,000 แห่งแล้ว ได้กรอกข้อมูลในส่วนของ e-budgeting ไปเกือบหมดแล้วนะฮะ ตัวนี้มันสำคัญยังไงสำคัญก็คือว่า เมื่อท่านกรอกข้อบัญญัติเทศบัญญัติลงไปในระบบโปรแกรมนี้เสร็จแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดในช่วงของการดำเนินการตามแผนปีนะครับนะท่านมีระบบของการจ่ายโดยการสั่งซื้อสั่งจ้างอะไรก็แล้วแต่ท่านคีย์ลงไปเนี่ย มันจะประมวลผลเป็นรายวันให้กับท่าน ท่านจะทราบว่าวันนี้ นะมีเงินเข้าเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะในตัวของประมาณการรายได้ที่จะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเงินภาษีทั้งหมดเนี่ยจะเข้าอีกโปรแกรมหนึ่งพอเข้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะประมวลผลกับ รายจ่าย ซึ่งท่านสามารถติดตามได้เป็นรายวัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยท่านจะทราบว่าวันนี้ภาษีท่านจะเก็บได้ไม่ว่าจะเป็นภาษีโรงเรือนที่ดินภาษีป้ายมีเท่าไหร่ เงินภาษีที่รัฐบาลโอนให้เป็นรายเดือนนะฮะภาษีสัมปทานมิตรภาษีสุรามีเท่าไหร่ อุดหนุนเข้ามาแล้วมีเท่าไหร่ มันจะประมวลให้ท่านทราบว่าวันนี้มีเงินเท่านี้แล้วท่านได้ใช้จ่ายเงินไปในข้อบัญญัติเทศบัญญัติข้อไหน มีเม็ดเงินที่ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ที่ยังไม่มีข้อผูกพัน ตัวนี้ตัวระบบเนี่ยมันจะทำให้ท่านเสร็จหมดเลย แล้วในแต่ละเดือนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อถึงระยะเวลา 4:30 นแล้วก่อน 4:30 นมันจะประมวลผลในเชิงบัญชีให้ท่านเป็นวันต่อวัน ไม่ใช่เดือนต่อเดือน อันนี้คือข้อที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่า โปรเจกต์นี้เนี่ยโครงการนี้นะครับทำมา3 ปีแล้วนะครับนะฮะก็อยากจะให้มันสำเร็จถ้าสำเร็จเนี่ย ตัวท่านนายกเองตัวท่านปลัดเองท่านสามารถกำกับดูแลการใช้จ่ายเงินได้เป็นรายนาทีรายวินาที และข้อดีของโครงการนี้ก็คือว่า กระทรวงเองและกรมเองก็สามารถดึงข้อมูลของท่านเนี่ยกลับมาในภาพรวมของประเทศได้ ว่าวันนี้ทั้งประเทศเป็นสิ่งที่เขาตั้งคำถามผมมากเหลือเกินแต่ผมยังทำไม่ได้ว่าปีนี้เรากำหนดเอาไว้ 600,000 กว่าล้านให้กับองค์กรท้องถิ่นถามว่าวันนี้เนี่ยองค์กรท้องถิ่นได้ใช้เงินตัวนี้ไปแล้วเท่าไหร่ผูกพันแล้วเท่าไหร่ ตอบไม่ได้ ผมทำได้เหมือนกัน ถ้าทำได้โดยวิธีปกติโดยแมนนวลก็คือผมมีหนังสือถามท่าน ว่าวันนี้วันที่4 กรกฎาคมเนี่ย มีการผูกพันสัญญาแล้วเท่าไหร่มีการจ่ายเงินเท่าไหร่ท่านเชื่อไหมโดยระบบปกติของเราเนี่ย1 เดือน กว่าจะทราบว่าข้อมูลนี้เป็นยังไงไม่ทันแล้วครับท่าน สภาพัฒน์ต้องการตัวเลขข้อมูลนี้ไปดูในเรื่องของ GDP เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราเพราะฉะนั้นระบบนี้ขอความร่วมมือจากพวกท่านต้องช่วยกันทำนะครับก็ดีใจว่าขณะนี้ e-budgeting ใกล้เสร็จแล้ว เพราะ e-budgeting มันเสร็จปั๊บเนี่ย e-procurement ไม่มีปัญหาแล้วนะครับตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่บอกว่าในอนาคตนะท่านจะสามารถกำกับดูแลการใช้จ่ายเม็ดเงิน อันนี้เป็นเรื่องของการบริหารจัดการเม็ดเงินนะฮะแต่ตัวในเรื่องของการ เพิ่มเม็ดเงิน เมื่อกี้ท่านบอกว่า มีภารกิจเพิ่มก็ต้องมีเงินเพิ่มนะฮะเงินเพิ่มก็มีหลายอย่างด้วยกัน เพิ่มโดยฐานที่ท่านจัดเก็บเอง หรือเพิ่มโดยภาษีที่รัฐบาลจัดส่งมาให้ก็ยังแนะนำว่าน่าจะเพิ่มโดยที่ท่านมีฐานภาษีเพิ่มขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูซิว่ามันจะมีฐานภาษีอะไรบ้าง ที่ท่านจะสามารถเพิ่มขึ้นได้นะครับนะถ้าฟังในช่วงของ2 เดือนที่ผ่านมา ตัว ร่างพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีแนวโน้มจะเกิด นะตัวนี้ทำให้ท่านมีฐานรายได้เพิ่มขึ้นไปดูซิว่าจะเร่งรัดยังไงบ้างนะครับนะแต่ก็มันก็จะมีมุมมองหลายอย่างสำหรับตัวร่างภาษีตัวนี้นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าอยู่ในคิวแล้ว ที่จะมีการประกาศใช้นะครับถ้าประกาศใช้ร่างพรบที่ดินสิ่งปลูกสร้างก็เป็นว่าพรบภาษีโรงเรียนที่ดินพรบภาษี บำรุงท้องที่ก็เป็นอันยกเลิกไป แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจัดเก็บภาษีตัวนี้นะครับนะ แล้วก็ฝากท่านไปดูภาษีตัวอื่นๆนะครับที่จะสามารถที่จะเพิ่มเป็นฐานรายได้นะครับนะนอกเหนือจากที่เรามีในปัจจุบัน เพราะเมื่อกี้ทุกคนก็บอกแล้วว่าเห็นด้วยกับว่า ท่านมีแต่หน้าที่ นะแต่ว่า อำนาจก็ทยอยตามมา แต่ตัวเม็ดเงินก็ต้องให้มันสมน้ำสมเนื้อกับในเรื่องของการทำงานนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ความโปร่งใส อันนี้ก็ยังเป็นจุดที่เราจะต้องไปชี้แจงเหมือนกันนะครับนะเรื่องของการทำงานการให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมเมื่อกี้ทางท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมท่านบอกไปแล้วนะครับนะว่าการมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นในทุกมิติณเวลานี้เราให้อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมทั้งหมด นะไม่ว่าในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องของการประชุมของสภาในเรื่องของการ อย่างขณะนี้ที่เราสั่งการไปยกตัวอย่างเรื่องของการ เมื่อท่านทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติเสร็จแล้วท่านก็ต้อง อะไรดำเนินการตัดมาเฉพาะในส่วนของงบลงทุนประกาศให้ชาวบ้านรับทราบอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นเรื่องที่เราให้ประชาชนได้เขามีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับนั้นฝากท่านไปดูหนังสือสั่งการเก่าๆนะครับที่เราให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เน้นเรื่องความโปร่งใสในการทำงานนะครับเน้นในเรื่องของ มาตรฐาน นะครับมาตรฐานในเรื่องของภารกิจ ขณะนี้เรามีภารกิจที่ถ่ายโอนมาเยอะเหลือเกินนะครับเน้นว่าขณะนี้เราอยากให้ประชาชนชื่นใจ ว่าเมื่อเรารับภารกิจถ่ายโอนมาแล้ว มาตรฐานที่เราให้บริการไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเมื่อภารกิจนั้นอยู่กับหน่วยงานที่เขาถ่ายโอนมาให้เราอันนี้สำคัญ นะครับนะฝากท่านด้วยนะครับแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็ขอตบด้วย โบนัส <laughs> นะโบนัสขณะนี้ก็ ใกล้คลอดเต็มทีแล้วนะครับเสนอไปที่กระทรวงแล้วนะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์การจ่ายโบนัสหลังจากที่เรามีปัญหามานานนะครับในเรื่องของ การทักท้วงจากสตง.ในเรื่องของกฎหมายในการจ่ายโบนัสนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเราก็ออกเป็นระเบียบนะกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายประโยชน์ตอบแทนอื่นนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นก็ในช่วงที่การจ่ายหลังตั้งแต่ปี 55 ขึ้นไปนะครับ โดยที่การจ่ายนั้นเนี่ยเป็นการจ่ายตามมติของก.อันนั้นปัญหาไม่มีแต่มันจะมีในช่วงของปี 56 57 ลงมานะครับ 55 ในบางส่วน ก็ในตัวนี้เนี่ยก็ได้วางหลักเกณฑ์ไปแล้วในเรื่องของการจ่ายนะครับว่าท่านจะต้องดำเนินการจ่ายยังไงแต่ว่าในขณะนี้ขอท่านรอนิดเดียวเสนอไปแล้วรอเซ็นเท่านั้นเองเซ็นปั๊บก็จะประกาศเลยท่านก็สามารถจ่ายได้เพราะฉะนั้นถ้ามีบางแห่งไปจ่ายเนี่ยมันก็จะผิดหนังสือสั่งการกระทรวงมหาดไทยที่สั่งการไปเมื่อปีที่แล้วให้ชะลอการเบิกจ่ายไว้ก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้รอนิดเดียวไม่นานแล้วนะครับนะเพราะว่าอยู่ในข้อกฎหมายบางตัวนะครับที่เขากำลังพิจารณาตัวหนังสือสั่งการก็ไม่น่าเกินสัปดาห์นี้จากนี้ไปนะครับนะ ก็ฝากทาง
ค่ะ
เพื่อนๆข้าราชการท้องถิ่นหรือว่าเทศบาลครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะเหลือเวลาอีก 10 นาทีสุดท้ายขออนุญาตถามคำถามที่มีอยู่ข้างหน้านี้ก่อนนะคะ
ครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตถามสดได้ไหมครับ ขออนุญาตพิธีกรครับ
มีท่านที่เขียนขึ้นมารออยู่เยอะเลยนะคะจะขอขมวดเป็นบางประเด็นนะคะอย่างเช่นเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจต่างๆให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่โอนแต่เรื่องการดูแลรักษาไม่ได้โอนงบประมาณมีเขียนมาคล้ายๆกันแบบนี้หลายท่านทีเดียวนะคะก็คือเมื่อกี้ท่านอธิบดีก็บอกไปแล้วเรื่องของเงินมันต้องตามมาให้สมน้ำสมเนื้อกับภารกิจถูกไหมคะค่ะอันนี้ก็คงต้องรับไปนะคะทีนี้อีกเรื่องนึงที่เกี่ยวเนื่องกับทั้งกฎหมายหรือระเบียบที่ทางสธ.ออกอย่างเช่นนะคะเงินอุดหนุนเฉพาะกิจกิจกรรมบำบัดฟื้นฟูหรือกิจกรรมฝึกอาชีพให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษาขอให้อุดหนุนให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเช่นตำรวจทหารอำเภอ ได้หรือไม่อปท.อาจจะไม่มีศักยภาพดำเนินการซึ่งทำให้ยุ่งยากว่าสุดท้ายอปท.ก็ต้องไปรวมกับอำเภอทำกิจกรรมเหล่านี้ก็จะไปยุ่งเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณอันนี้ข้อหนึ่งนะคะแล้วก็ระเบียบเรื่องของการเบิกจ่ายที่ทางสธ.เมื่อกี้มีอยู่ข้อหนึ่งนะคะเรื่อง เช่นการที่สธ.ออกระเบียบให้ทุนบุคลากรผู้บริหารมีแนวโน้มว่าอาจจะถูกเรียกเงินคืนจากสตง.อันนี้มีข้อเท็จจริงอย่างไรเดี๋ยวท่านตอบรวมๆเลยนะคะสธ.ออกระเบียบให้อปท.จ่ายเงินสวัสดิการสังคมทั้งหมดแทนลูกจ้างซึ่งก็อันนี้ก็อาจจะมีความ
อันนี้หาเรื่องกฤษฎีกาอันนี้เรื่องนี้หาเรื่องกฤษฎีกาเรื่องของเงินประกันสังคมนะครับนะฮะ
เสี่ยง ค่ะว่าจะยังไงต่อ
เพราะว่าเป็นประเด็นข้อกฎหมายนะครับ
ค่ะทีนี้เป็นสธ.ร่วมกับทางปภ.ด้วยนะคะเรื่องเงินค่าตอบแทนอปพร.
ขอตอบแทนเลยเพราะว่าขณะนี้มีหนังสือแจ้งไปที่ปภ.และปภ.กำลังออกเป็นระเบียบในเรื่องของการที่จ่ายเงินให้กับอปพรนะครับนะกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นมีถามเรื่องอปพร.ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะนั้นก็น่า จะได้แนวโน้มว่าถ้าอย่างไรถ้าสรุปแล้วท่านก็คงต้องรีบประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่อง ถามท่านรองอธิบดีปภ.นะคะบอกว่าช่วยชี้แจงกรณีหลักเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุจากไฟไหม้หรือความเสียหายเกิดจากพายุพัดเสียหายจนอย่างเงี้ยค่ะ มีข้อมูลพอตอบได้ไหมคะท่านรองคะ
ครับผมขออนุญาตครับกับเรียนท่านผู้
บอกว่าต้องเสียหายชัดเจน ถ้าเสียหายหนึ่งหลังไม่สามารถจ่ายได้อันนี้เป็นยังไงนะคะ
ครับขออนุญาตนำเรียนครับในประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้บริหารทุกท่านอยู่แล้วว่าในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยหลังจากภัยพิบัติได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเรามีเงินหลวงนะครับในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเราเรียกว่าระเบียบกระทรวงคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับตัวนี้ก็เป็นระเบียบกระทรวงคลังออกมามีหลักเกณฑ์ออกมาในเรื่องของการดำเนินการทั้งหมด เพิ่งออกมาใหม่นะครับออกมาเมื่อวันที่1 เมษายน 56เป็นการที่จำกัดข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างของระเบียบตัวเก่าพอสมควรเช่นเงิน50ล้านต่อเหตุเพศภัยในอำนาจท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเหลือ20ล้านต่อทุกเหตุเพศภัยนะครับการชดใช้เงินทดลองราชการในสมัยก่อนเนี่ยนะครับในการเบิกหักผักส่งจากอำเภอขึ้นมาจังหวัดจังหวัดมากรมกรมไปสำนักงบประมาณหรือกลับไปเนี่ยไม่มีระยะเวลากำหนดที่ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ล็อกเลยไม่เกิน60วันต้องถึงสำนักงบประมาณโดยหลักการที่เขามองว่าเรื่องของเหมือนโฆษณาครับเงินหมุนมาเงินหมุนไปนะครับเพื่อจะให้มีการวงรอบของเงินทดลองราชการเนี่ย20ล้านต่อทุกภัยเนี่ยทัน ฉะนั้นไอ้ตรงจุดนี้ในการดำเนินการเนี่ยขออนุญาตกลับเรียนว่าในการดำเนินการทุกอย่างเนี่ยจะขอความกรุณาท่านผู้บริหารท้องถิ่นนะครับว่าในส่วนของบทบาทหน้าที่ที่กำหนดในกฎหมายเนี่ยในเรื่องของการสำรวจ ความเสียหายของผู้ประสบภัยที่อยู่ในเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกเพศทุกระดับต้องดำเนินการในการสำรวจผ่านกชปอคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับอำเภอกชวจคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยระดับจังหวัดและเข้ามาที่กรมในเรื่องของการดำเนินการนะครับในการเบิกหักประสงค์ด้วยฉะนั้นตรงนี้ชาวบ้านจะได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นเร็วหรือช้าเนี่ยมันอยู่ที่การสำรวจเบื้องต้นด้วยเรื่องการดำเนินการที่ขอความกรุณาในตรงจุดนี้สิ่งที่สืบเนื่องจากคำถามเมื่อกี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าเนื่องจากเป็นการระบุคำจำกัดความของคำว่าภัยสาธารณะนะครับว่าความว่าสาธารณะเนี่ยต้องไม่มากกว่าหนึ่งหลังนะครับโดยทางกรมบัญชีกลางที่เป็นเจ้าของระเบียบฉะนั้นในการดำเนินงานในการใช้ระเบียบตัวใหม่
อ๋อ
นะครับท่านสังเกตได้เลยคำว่าฟ้าผ่าก็ไม่มีเหมือนระเบียบตัวเก่านะครับคำว่าอัคคีภัยก็ต้องไม่เกินหนึ่งหลังขึ้นไปนะครับไอ้ตรงนี้เพราะว่าเขามองว่าคำว่าสาธารณะเนี่ยต้องมากกว่า1ครัวเรือนขึ้นไปงั้นตรงนี้เป็นปัญหาที่เรากำลังทำความตกลงกับกรมบัญชีกลางในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในประเด็นเรื่องทุกนี้อยู่นะครับก็มีข้อหารือไปรอคำตอบจากเขามาระเบียบตัวนี้ต้องมีแนวโน้มในการที่ต้องปรับปรุงนะครับแล้วก็ปรับแก้พอสมควรเพราะประโยชน์สุดท้ายเนี่ยจะตกกับพี่น้องประชาชนซึ่งเหมือนโดนตัดรอนสิทธิ์ที่เคยได้ในอดีตนะครับมาเป็นลดจากปัจจุบันจะเป็นสิทธินั้นเป็นสิทธิ์สำหรับการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นในเรื่องของการดำเนินการนะครับ สำหรับเรื่องของอปพรผมขออนุญาตนิดนึงนะครับว่าอย่างที่ท่านอธิบดีได้กรุณากล่าวว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ประชุมสามเส้านะครับสตง.กรมท้องถิ่นปภ.นะครับในการที่หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเบิกจ่ายให้กับพี่น้องสมาชิกอปพรที่ช่วยเหลือในงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสตง.ตีเราประโยคเดียวครับเราไม่มีระเบียบที่กำหนดค่าตอบแทนให้กับอปพร นะครับเขาบอกว่าเขาตรวจตามระเบียบมีระเบียบตรงไหนบอกว่าต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้ก็บอกเป็นหนังสือสั่งการของกระทรวงมหาดไทยมาเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นระเบียบหรือเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเขาตีเราในประเด็นนี้ซึ่งแนวทางในการดำเนินการเนี่ย
อืม อ่า อ่า